สวัสดีค่ะป้าเดือนมาอัปเดตต้นคูณให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนเปิดใส่กระถางกำลังเป็นยอด อันหนึ่งซุ่มหนึ่งป้าเดือนก็จิ้มเอาไปปลูกแล้วเนาะค่ะเนาะ อันใดอันนั้นป้าเดือนจิ้มไปปลูกแล้ว อันนี้ป้าเดือนเฮ็ดใหม่กำลังขึ้นเห็นบ่ กำลังปลงมาเดี๋ยวจั่งค่อยเปิด แล้วค่อยเปิดอีกเนาะค่ะเนาะ ขึ้นดีดีป้าเดือนเอาลองเบิ่งสามสี่เม็ดก็ขึ้น อันนี้ก็ขึ้นแล้ว กำลังปลงใบน้อยเนาะค่ะเนาะ ปลงได้อีกแล้วได้ซีรีส์แล้วป้าเดือนอัปเดตมาให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ ใส่กระถาง ให้มันใหญ่จักหน่อยป้าเดือนแล้วค่อยสิเปลี่ยนอีก อันนี้ป้าเดือนก็เอาไปปลูกหลายอันแล้ว มึงป้าเดือนสิอั่น เอาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ อันนี้พริกป้าเดือนเพาะแล้วเกิดขึ้นติงามงามเบิ่งพริกดู พริกกับแตงเนาะค่ะเนาะ มันเป็นแตงล้าน ป้าเดือนกำลังอั่นรื้อค้างออกป้าเดือนสิไปอั่นเฮ็ดใส่ค้าง เดี๋ยวป้าเดือนก็สิเอาใส่อันนั้น อันนี้ต้น อันนี้ซุ่มหนึ่ง อันนี้ก็ต้น อันนี้ก็เม็ดดอกคูณป้าเดือนเอามาเพาะไว้เนาะค่ะเนาะ เกิดแล้ว นี่ป้าเดือนเปิดแล้ว กำลังปลง อันนี้ป้าเดือนขยายมาใส่อั่น มาใส่ถุงเพาะชำเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนขยายมาใส่ถุงเพาะชำ กำลังงาม อีกจักหน่อยก็ต้นใหญ่ คันต้นใหญ่ เติบหนึ่งแล้วอั่น ผู้ใดอยากได้จั่งค่อยเขียนที่อยู่มาให้ป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนสิส่งไปให้ เอาไปปลูกไว้ บ้านไว้วัดไว้โรงเรียนก็ได้ ป้าเดือนได้มาหลายฝักอยู่ป้าเดือนสิเพาะไปเรื่อยๆเอา ป้าเดือนอยากให้เอาไปปลูกไว้ มันสิได้ขยายพันธุ์หลายๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้ลองเอาหยอดไว้สองเม็ดก็เกิดเห็นบ่นะ ต้องเฮ็ดควบแน่นจั่งค่อยเกิดเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนเปิดออกแล้วกำลังสิงาม เดี๋ยวคันมันได้ใบใหญ่ป้าเดือนสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ อืม ดอกไม้งามคักงามแน่ อันนั้นพริกป้าเดือนกำลังเป็นหน่วยเห็นบ่ หน่วยอองปองแปงนั่นน่ะ อันนั้นพริก พริกหยวก พริกหยวกป้าเดือนเด้อค่ะเด้อนะ เป็นจักหน่วยแล้วก็บ่รู้นะ โอ้หลายหน่วยอยู่ พริกหยวกกับต้นนั่น ต้นอะโวคาโดสูงสูง ป้าเดือนก็เลยอัปเดตมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มีต้นไม้อันนี้ป้าเดือนก็เอามาปลูก ติดแล้วต้นนี้ยังเพิ่นบอกอยู่ก็ลืมชื่อ ได้อัปเดตมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะพุ่นน่ะต้นสนป้าเดือนงามงาม ต้นนั้นอันเพาะจากขวดอันน้ำพลาสติกเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนเพาะจั่งซี้ เวลาน้ำท่วมมาทนทนป้าเดือนลองทดลองเบิ่ง เทน้ำใส่ไว้ขังไว้เป็นเดือนก็บ่ตายแหมดีดี อันนี้แตงป้าเดือนกำลังงาม ให้มันนั่นใบจักหน่อยก่อนป้าเดือนจั่งค่อยสิเอาไปลงป้าเดือนเฮ็ดสิเฮ็ดค้างไว้เนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นแตงล้านป้าเดือนไปซื้อเขามาซองหนึ่งเลยลองเอามาปลูกลองเบิ่ง นกมากินอาหาร หมาดะ มากินอาหารของโมจิ งามงาม เดี๋ยวก็ขึ้นอีก พอกี่เม็ดเด้อ เอาตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามเขาเจ้ามาแล้วเด้อขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อค่ะเด้อเพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พาเล่มงาม สุขภาพแข็งแรงทุกคนเอาไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนกดมาหลายแล้วสวัสดีค่ะ